สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนในเรื่องค่าคงที่นะคะ ค่าคงที่คืออะไร ค่าคงที่นะคะ มันก็คือตัวแปรประเภทหนึ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ในขณะที่โปรแกรมทำงานนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งในการเขียนตัวแปรค่าคงที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบโค้ดที่เราจะใช้นะคะ เป็นรูปแบบคำสั่งตัวหนึ่งที่จะใช้นะคะ ต่อมานะคะเนี่ยค่ะ ดังตัวอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่ารูปแบบของเขาเป็นแบบนี้ เวลาเรานำมาใช้จริงๆ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย int ตัวแปรอะไร มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ชนิดตัวแปรอะไร ตัวแปรชื่อว่าอะไร และมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือใส่ ใส่ค่าของค่าคงที่ไปนะคะ ตัวแปรกำหนดว่าตัวแปรนี้จะเป็นตัวแปรค่าคงที่นะ ชนิดตัวแปรคืออะไร ชนิดตัวแปรแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ character ตัวแปรชื่อว่า n n มีค่าเท่ากับ a แบบนี้ค่ะ อย่าง double นะคะ double double pi มีค่าเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการกำหนดตัวแปรค่าคงที่ของชนิดข้อมูลประเภทต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการใช้ตัวแปรค่าคงที่ในรูปแบบของ float นะคะ ในเรื่องของการหาพื้นที่และเส้นรอบวงของวงกลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหลักการใช้โค้ดนะคะ ง่ายๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างการประกาศค่าคงที่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ใช้ define นะคะ ก็ดูตัวอย่างเลยนะคะเนี่ยค่ะ define ตัวนี้ อ่าทีนี้ก็ define pi สามจุดหนึ่งสี่ อันนี้เราก็จะกำหนดไว้ว่าค่าคงที่มีชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็มีค่าเท่าไหร่แบบนี้ค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการกำหนดค่าคงที่แบบ define นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ด โค้ดของ define ก็จะกำหนดไว้ว่าเนี่ยค่ะ define name ให้แสดงคำว่าอะไร name คือเก็บตัวแปรอะไรไว้ เก็บค่าตัวแปรอะไรไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะการใช้ define แบบอย่างง่ายนะคะ ต่อมาอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างโค้ดการใช้ define นะคะ การใช้ตัวแปรค่าคงที่ของคำสั่ง define นะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างโค้ด รายละเอียดนะคะ นักศึกษาสามารถทำความเข้าใจได้ดังโค้ดที่อาจารย์ให้นะคะ อันนี้คือผลรัน อันนี้คือหน้าผลรันนะคะ โดยรายละเอียดทั้งหมดนะคะ อาจารย์ได้อธิบายไว้หมดแล้วโดยละเอียดนะคะ นักศึกษาสามารถที่จะศึกษาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอย่างง่ายนะคะ ในการใช้ตัวแปรค่าคงที่ในการเขียนโปรแกรมภาษา C++ ของเรานะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้อาจารย์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ